ที่ลงเปลี่ยนแล้วเนี่ยตอนนั้นอุทยานมาเดิน แต่ตอนจับทำคดีก็เอาเอาตามเนี้ย
ครับ
ตามเก็บ
บนยอดเขาก็มีหลักอุทยานนะอันนั้นคงไม่ใช่หรอกคงชาวบ้านแบกขึ้นไปปักนะ
เอาไปดูหลักนี้ก็ได้ครับ
เดินทางนี้ดีกว่า
มาเข้าเนี่ย
ครับมาเลย
แต่การมันจริงแล้วมันได้ที่
ลองไปสอบถามดู
ที่เอารถกันเลาะชายเขา ถ้าวิ่งเลาะไปเนี่ยมัน
มีทางตลอด
มีทางตลอดมีศาลนะพอตรงนั้น เลยศาลไปก็จอดจอดไล่ๆกัน
แต่ว่าเนี่ยอุทยาน
เพราะว่าต้องลงไปก่อนนะเดี๋ยวไอ้คันหลังจะขึ้นเนิน ศาลเพิ่งทำใหม่ ศาลนั้น
แต่บางที
โอเคเก็บมาเลยแล้วแล้วไปกับที่อุทยานเขาลุงไล่กลับมายัง
มันขึ้นปัก
กับอุทยานโอเคโอเค
เ
เดินมันเหนื่อย
เดี๋ยวเอาบริการมอเตอร์ไซค์
ออกกันไม่ได้เหรอ ลองลองเปลี่ยนมานำนี่แล้วเอาลุงมาทางนี้ดิลุงลองไปเองดิ
ขาดเจตนาไป
อ่าลุงบอกรอแป๊บนึง
คือถ้าไม่ใช่ ปักจุดแดงนี้
ไม่คนปักกับคนคนเดียวกัน เลาะชายเขาไปครับ